สามสิบ ปีที่เขาไล่พ่อแม่ออกจากบ้าน วันนี้เขากำลังถูกลูกของตัวเองไล่กลับแบบเดียวกัน พงษ์ชายหนุ่มวัย สามสิบ กว่า เพิ่งแต่งงานได้ไม่กี่เดือน บ้านหลังเล็กในเมืองที่เขาผ่อนอยู่ เริ่มดูคับแคบเมื่อพ่อแม่ย้ายมาอยู่ด้วย ภรรยาสาวของเขากล่าวขึ้นในคืนหนึ่ง พี่คะ พ่อแม่พี่อยู่ด้วยแล้วเกรงใจค่ะ บ้านเราก็เล็ก ให้ท่านกลับไปอยู่บ้านนอกดีกว่านะคะ จะได้มีอากาศดีๆ พงษ์นิ่งไปนาน มองหน้าภรรยา ก่อนจะหันไปมองพ่อกับแม่ที่นั่งเงียบๆอยู่มุมห้อง เขาตัดสินใจแล้ว เดินไปหาพ่อแม่ด้วยใบหน้าที่พยายามจะยิ้ม พ่อแม่ครับ ผมอยากให้พ่อแม่สบาย อยู่บ้านเดิมเถอะครับ ผมจะส่งเงินไปให้ทุกเดือน แม่ของเขาเงียบไม่พูดอะไร แค่ลุกขึ้นเก็บของช้าๆ พับผ้าทีละผืน เก็บเสื้อผ้าลงกระสอบเก่าที่ใช้มาตั้งแต่ย้ายมา มือของแม่ของเขาสั่นเล็กน้อยขณะพับเสื้อ เหมือนกำลังพับหัวใจของตัวเองเก็บไว้ในกระสอบใบนั้น ไม่มีคำว่าเสียใจจากปาก แต่ทุกการเก็บของเหมือนกำลังเก็บความทรงจำไว้ทั้งหมด พ่อของเขาหัวเราะเบาๆ แล้วพูดว่า ไม่เป็นไรลูก พ่อแม่อยู่ที่ไหนก็ได้ ขอแค่ลูกมีความสุข วันนั้นทั้งคู่ขึ้นรถสองแถวกลับบ้านต่างจังหวัด โดยที่พงษ์ไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้อยู่ใต้หลังคาเดียวกัน บางครั้ง ความเสียใจของพ่อแม่ไม่ได้มาพร้อมน้ำตา แต่มากับการยอมถอยอย่างเงียบๆ หลังจากนั้น พงษ์ส่งเงินไปให้ทุกเดือน แต่ไม่เคยกลับไปเยี่ยม งานยุ่ง ชีวิตวุ่นวาย เขามีเหตุผลมากมายที่จะไม่กลับ เมื่อเวลาผ่านไป ปีแล้วปีเล่า เขาเริ่มโทรหาพ่อแม่ลดลง จากทุกเดือนกลายเป็นทุกปี จนวันหนึ่ง เขาก็ไม่ได้โทรหาอีกเลย เวลาผ่านไปเร็วเกินกว่าจะรู้ตัว จนเขาแทบจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าครั้งสุดท้ายที่ได้ยินเสียงพ่อแม่คือเมื่อไหร่ เวลาผ่านไป สามสิบ ปี พงษ์กลายเป็นชายชราผมหงอก ภรรยาเขาจากไปก่อนเมื่อปีที่แล้ว เขามาอาศัยอยู่กับลูกชายที่ประสบความสำเร็จ มีบ้านใหญ่ มีรถหรู แต่แล้วเย็นวันหนึ่ง ขณะกินข้าวเย็นด้วยกัน ลูกสะใภ้ของเขาพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่คุ้นเคยอย่างน่าขนลุก พ่อคะ พ่ออยู่ที่นี่คงไม่สะดวกหรอกค่ะ บ้านก็แคบ แถมอากาศในเมืองไม่ดี ให้พ่อกลับไปอยู่ต่างจังหวัดเหมือนเดิมดีกว่านะคะ พงษ์หยุดเคี้ยวข้าว คำพูดนั้นคุ้นเคยจนขนลุก มันเป็นคำพูดเดียวกับที่เขาเคยพูดกับพ่อแม่ของเขาเมื่อ สามสิบ ปีก่อน เขามองหน้าลูกชายที่นั่งก้มหน้าเงียบ เหมือนที่เขาเคยทำ พงษ์ยิ้มจางๆ ไม่เถียง ไม่โต้แย้ง เพราะเขารู้ดีว่านี่คือกรรมที่เขาเคยทำไว้ ไม่กี่วันต่อมา พงแบกกระเป๋าใบเก่ากลับบ้านไม้หลังเดิมในต่างจังหวัด รั้วผุ สนิมเกาะ ประตูเปิดอ้า ฝุ่นฟุ้งขึ้นมาเมื่อเขาผลักประตู เสียงเพื่อนบ้านตะโกน อ้าว พง กลับมาแล้วเหรอ พ่อแม่เอ็งเสียไปนานแล้วนะ ตอนนั้นน่ะ ท่านเสียใจใหญ่เลย รอลูกจนวันสุดท้าย แต่วันสุดท้ายก็ไม่มีลูกอยู่ข้างๆ อย่างที่ท่านหวังไว้ พงนิ่ง น้ำตาคลอ มองบ้านเก่าที่เงียบเหงา เขานั่งลงบนเก้าอี้โยกที่ยังอยู่ที่เดิม เก้าอี้ที่แม่เคยนั่งรอเขาทุกเย็น เขานั่งอยู่ตรงนั้นนานมาก เหมือนกำลังรอใครบางคนกลับมา ทั้งที่รู้ดีว่าไม่มีใครแล้ว ลมหนาวพัดผ่าน เสียงประตูไม้สั่นเบาๆ เหมือนมีเสียงใครกำลังพูดว่า พ่อแม่อยู่ที่ไหนก็ได้ ขอแค่ลูกไม่ทิ้งก็พอ แต่ตอนนี้ไม่มีใครให้ขอโทษอีกแล้ว สุดท้ายเรามักบอกตัวเองว่าทำเพื่อให้พ่อแม่สบาย แต่บางทีคนที่สบายที่สุดอาจเป็นเราเอง เราบอกให้ท่านกลับไปอยู่บ้านจะได้พักผ่อน แต่ไม่เคยรู้เลยว่าทีจริงท่านแค่รอให้ลูกกลับมา เราส่งเงินให้ทุกเดือน เหมือนทำหน้าที่ลูกได้ครบ แต่สิ่งที่พ่อแม่ต้องการ มีแค่เสียงเรียกคำว่า แม่กินข้าวหรือยัง แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว ถ้าคุณยังมีพ่อแม่อยู่ กลับไปหาท่านบ้าง ไม่ต้องมีของฝาก ไม่ต้องพูดเยอะ แค่กลับไปนั่งข้างๆ เหมือนเมื่อก่อน เพราะสำหรับท่าน แค่ได้เห็นลูกกลับมาก็เหมือนได้พักทั้งชีวิตแล้ว อย่ารอให้วันหนึ่ง มีเพียงเก้าอี้ว่างๆ แทนรอยยิ้มของคนที่รอ เพราะตอนนั้นต่อให้กลับไปทั้งใจ ก็ไม่มีใครให้เรียกว่าพ่อกับแม่อีกแล้ว